สวัสดีครับช่องทำอยู่ทำกิน channel นะครับ วันนี้เราก็มาขายที่สระแก้วนะครับ แถวแถว อ่าธกสสระแก้วนะครับธกสสระแก้วนะครับดูครับ นี่ธกสสระแก้วครับ ซูมได้ไหม ได้ นี่ก็ ใกล้กับโรงพยาบาลยุพราชสระแก้วนะครับ อืม นี่อ้อยของเราฮะขายไป สี่ห้าหกขวดแล้วครับ ตอนนี้
ก็ วันนี้ก็อีกวันนะครับที่เรามาขายน้ำอ้อยสดข้างทางนะครับ วันนี้เข้ามาในตัวเมืองนะครับผม เสียอย่างเดียวครับ ประตูท้ายเสียนะครับเปิดไม่ได้ ก็เลยไม่ได้เปิดนะครับ ไม่ได้เห็นวิวท้ายกระบะเลยครับ ปกติจะเปิดท้ายแล้วก็ <coughs> จะโชว์ เครื่องหีบแล้วก็ หีบอ้อยให้คน ดู ให้ลูกค้าดูนะครับ เป็นจุดขายของการขายน้ำอ้อย นะครับคือต้องมีเครื่องหีบ แล้วก็หีบให้คนดูเราก็จะ มั่นใจว่าของเรา จะ สดนะครับสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ลูกค้าจะชอบมากครับ วันนี้ก็อากาศร้อนมากนะครับผม ขายได้พอสมควรครับอยู่ หน้าธกส ประมาณสัก สิบขวดครับ เดี๋ยวจะย้ายไปแล้วครับย้ายไปหน้าเซเว่นที่ท่าเกษมครับไปกันเลยครับ
ขายดี นะครับ อ่าในก็ บ่ายสองสามสิบหกแล้วครับ เราก็จอดแบบนี้แหละครับ ให้ลูกค้ามาซื้อ เดี๋ยวก็ ซื้อกินนะฮะ
หน้าเซเว่น ไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ เข้าตลาด ท่าเกษมดีกว่าครับไป
ตอนนี้เราก็ขายอยู่ท่าเกษมนะครับตลาดท่าเกษม ขาย ใกล้หมดแล้วครับ แต่นี่ยังไม่ได้หีบนะ นี่ขูดเปลือกไว้ อ้าวไปดูลุงขายแตงโมขายดีมาก นี่ก็ขายข้าวโพดนะครับ แตงโมลุงฝากขายก่อน อ่านี่ครับตลาด ตลาดท่าเกษม ค่ำนะครับตอนนี้เวลา สิบเจ็ดสี่เก้า นะครับ ดูรอบๆครับรถ ลูกคงลูกค้า นะครับ อ่า นะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ การขาย
ครับ ขายวันนี้ก็ย้ายมาสามจุดนะครับ มูฟมาสามจุดครับ อัตราการขายได้ก็ประมาณสักสี่สิบขวดนะครับผม โอเคครับ วันนี้สวัสดีครับผม